การประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผล การปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา ประจำปีงบประมาณ 2568 ของนางสาวปิยภัทร สูงรัมย์ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองแวง เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 2 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งหมด 18 คน มีจำนวนนักเรียนในปีการศึกษา 2568 ทั้งหมด 122 คน โรงเรียนบ้านหนองแวง มีการจัดการศึกษาตามนโยบายเรียนดี มีคุณธรรม ตามวิสัยทัศน์ของโรงเรียนคือ มุ่งพัฒนาให้ผู้เรียนมีความรู้คู่คุณธรรม ก้าวทันเทคโนโลยี มีคุณภาพตามเกณฑ์มาตรฐาน บริหารจัดการตามหลักธรรมาภิบาล สืบสานเศรษฐกิจพอเพียง โดยส่งเสริมสนับสนุนการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน ร่วมกันพัฒนาการศึกษาอย่างมีคุณภาพ ด้านที่ 1 ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ ข้าพเจ้ามีการดำเนินงานด้านงานวิชาการ โดยประชุมวางแผนการปฏิบัติงานในปีการศึกษา 2568 ได้จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาระยะ 5 ปี แผนปฏิบัติการประจำปี มีการปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษาให้เหมาะสมกับบริบท ส่งเสริมให้ครูมีกระบวนการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ Active Learning ส่งเสริมการนำสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษา มาใช้ในการจัดการเรียนรู้ทุกชั้นเรียน มีการนิเทศกำกับติดตามการจัดการเรียนรู้ของครูเป็นระยะ ร่วมสังเกตการสอนและให้คำปรึกษา ร่วมแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นกับผู้เรียนอย่างสม่ำเสมอ มีการอบรมด้านคุณธรรมแก่ผู้เรียน ร่วมกับคณะครูตามโครงการโรงเรียนคุณธรรม มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC กับคณะครูทุกสัปดาห์ มีระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน มีการเยี่ยมบ้าน จัดหาทุนการศึกษา จัดตั้ง Facebook ของโรงเรียน กลุ่มไลน์ห้องเรียน เพื่อสร้างเครือข่ายประสานงานกับผู้ปกครอง มีระบบประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา เพื่อให้ผู้เรียนมีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษา ด้านที่ 2 ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา มีการบริหารจัดการสถานศึกษา ให้เป็นไปตามกฎหมายและระเบียบข้อบังคับทั้ง 4 กลุ่มงาน มีการปรับปรุงด้านอาคารสถานที่ให้มีความมั่นคง แข็งแรง ปลอดภัย พร้อมใช้งาน มีการจัดสิ่งแวดล้อมภายในโรงเรียน ให้เป็นระเบียบเรียบร้อย สวยงาม ปรับปรุงสุขาให้สะอาดน่าใช้ มีกล้องวงจรปิดในโรงเรียนเพื่อดูแลเรื่องความปลอดภัย มีถังดับเพลิงทุกอาคารเรียน ติดตั้งระบบตัดไฟอัตโนมัติ ปรับปรุงสายไฟ วัสดุอุปกรณ์ที่เก่าให้อยู่ในสภาพดี มีการปรับปรุงแหล่งเรียนรู้ต่างๆในโรงเรียนอยู่เสมอ ส่งเสริมให้ชุมชนและผู้ปกครองเข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนาโรงเรียน และได้รับงบประมาณจัดสร้างห้องน้ำนักเรียนหญิง 4 ที่ทับ 49 ด้านที่ 3 ด้านการบริหารเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม มีการส่งเสริมให้ครูพัฒนาสื่อนวัตกรรม และนำเทคโนโลยีมาใช้ในการจัดการเรียนการสอน โดยจัดหาวัสดุอุปกรณ์ทางเทคโนโลยีครบทุกชั้นเรียน ส่งผลให้ครูมีรูปแบบวิธีการ หรือเทคนิคการสอนที่ดี ส่งเสริมให้ครูเข้ารับการอบรมพัฒนาตนเองอยู่เสมอ ผู้บริหารมีนวัตกรรมการบริหารจัดการได้แก่ รูปแบบการนิเทศภายใน โดยใช้โมเดล เข้าใจ เข้าถึง พัฒนา กัลยาณมิตร ด้านที่ 4 ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย ข้าพเจ้าสร้างความร่วมมืออย่างสร้างสรรค์กับคณะกรรมการสถานศึกษา ชุมชน ผู้ปกครอง และหน่วยงานต่างๆ เข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนาโรงเรียนอย่างสม่ำเสมอ การช่วยเหลืองานต่างๆในชุมชน การระดมทุนจากศิษย์เก่าและผู้มีจิตศรัทธามาพัฒนาโรงเรียน และสร้างโดมอเนกประสงค์เพื่อมอบให้โรงเรียน ค่าก่อสร้างจำนวน 915,990 บาท มีการสร้างเครือข่ายระหว่างโรงเรียนและหน่วยงานต่างๆ เพื่อร่วมพัฒนาและแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทุกปี ด้านที่ 5 ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ข้าพเจ้ามีการเข้ารับการอบรมพัฒนาตนเองอย่างสม่ำเสมอ มีการศึกษาดูงานด้านต่างๆ เพื่อนำมาใช้ในการพัฒนางานของสถานศึกษาอย่างรอบด้าน มีการพัฒนาตนเองและวิชาชีพอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง สามารถนำความรู้ที่ได้จากการพัฒนาตนเอง มาบริหารจัดการสถานศึกษาได้อย่างมีประสิทธิภาพ ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา โดยในแต่ละปีจะได้รับรางวัลระดับต่างๆ อยู่เสมอ ประเด็นท้าทายเรื่องการพัฒนาทักษะผู้เรียนในศตวรรษที่ 21 ด้านทักษะอาชีพและการเรียนรู้ Career and Learning Skill ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น เพื่อส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียนกลุ่มเป้าหมายจำนวน 34 คน ให้มีความมุ่งมั่นในการทำงาน เกิดคุณลักษณะอันพึงประสงค์ 8 ประการของหลักสูตร ผ่านทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 ได้แก่ 3R 8C ด้านทักษะอาชีพ และทักษะการเรียนรู้ Career and Learning Skill และยังเป็นการน้อมนำพระบรมราโชบายของรัชกาลที่ 10 ด้านการศึกษา มีงานทำ มีอาชีพ สู่การปฏิบัติ โดยการแบ่งงานอาชีพตามความสนใจ 3 งาน ให้ผู้เรียนได้ฝึกปฏิบัติ ได้แก่ การแปรรูปอาหาร งานเกษตรผสมผสาน และการจับผ้าเป็นลวดลายต่างๆ และงานประดิษฐ์ดอกไม้จากผ้า ผลการพัฒนา นักเรียนร้อยละ 100 ได้รับการพัฒนา โดยอยู่ในระดับดีมากจำนวน 26 คน คิดเป็นร้อยละ 76.47 ระดับดีจำนวน 5 คน คิดเป็นร้อยละ 14.71 ระดับพอใช้จำนวน 3 คน คิดเป็นร้อยละ 8.82 และมีความพึงพอใจในการแปรรูปอาหารมากที่สุด จากการพัฒนา นักเรียนได้นำความรู้และทักษะอาชีพไปใช้ในการประกอบอาชีพในอนาคต และสร้างรายได้ระหว่างเรียนได้ ผลงานที่ภาคภูมิใจ สถานศึกษาผู้บริหารและครู ได้รับรางวัลสถานศึกษาสีขาวระดับทอง ได้รับรางวัลชนะเลิศบริษัทสร้างการดี ระดับเขตพื้นที่ และได้เข้าร่วมแข่งขันระดับภูมิภาค ภาคอีสานตอนล่าง ได้รับรางวัลบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยระดับปฐมวัย ได้รับรางวัลครูผู้สอนดีเด่น กลุ่มสาระการเรียนรู้ต่างๆ ระดับเขตพื้นที่จำนวน 8 ท่าน ได้รับรางวัล 3 เหรียญทอง จากการแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ครั้งที่ 72 ระดับเขตพื้นที่ การศึกษาเป็นเรื่องใหญ่และสำคัญยิ่งของมนุษย์ คนเราเมื่อเกิดมาก็ได้รับการสั่งสอนจากบิดามารดา อันเป็นความรู้เบื้องต้น เมื่อเจริญเติบใหญ่ขึ้น ก็เป็นหน้าที่ของครูและอาจารย์สั่งสอน ให้ได้รับวิชาความรู้สูง และอบรมจิตใจให้พร้อมด้วยคุณธรรม เพื่อจะได้เป็นพลเมืองที่ดีของชาติสืบไป พระบรมราโชวาท พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร